ครับตอนนี้รองอ๊อด สารคามยืนอยู่ที่นี่ครับ สภาพรถเชฟโรเลต ครูซนะครับที่ป้ายแดงครับที่ร่วงตกลงมาจากบริเวณชั้นลานจอดรถชั้น 5 นะครับตึกรัศาทาวเวอร์ย่านพหลโยธินครับสภาพศพก็สภาพรถเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิต1คนนะครับซึ่งเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นผู้จัดการฝ่ายอะไหล่ของบริษัทเชฟโรเลตด้วยเดี๋ยวติดตามรายละเอียดได้ครับนี่ครับสภาพศพเป็นอย่างนี้สภาพรถก็เป็นอย่างนี้ครับผม โอ้โหนี่ครับ ป้ายแดงเลยนะครับสสลา2453เชฟโรเลตนะครับซึ่งออกมาใหม่นะครับขณะนี้ทางฝ่ายพิสูจน์หลักฐานก็กำลังตรวจสอบสภาพภายในรถอยู่ครับว่ารถร่วงลงมาได้อย่างไรนะครับ ผมก็ทราบว่ารถของผู้เสียชีวิตนะครับก็จอดอยู่ที่บริเวณชั้น 6 นะครับซึ่งบริเวณลานจอดรถนี้ก็จะมี 10 ชั้นนะครับลานชั้น 6 แล้วก็ช่วงที่เลิกงานนะครับทุ่มกว่าเนี่ยก็จะ หมุนวนรถกลับ จะลงมาข้างล่างนะครับแต่ปรากฏว่ารถได้เสียแล้วก็ เสียหลักนะครับก็พุ่งลงมาจากบริเวณชั้น 5 ล่วงลงมานี่ครับสภาพเป็นลักษณะนี้ครับ เท่าที่ได้ ดูภายในนะครับ รถคันดังกล่าวนี่ก็จะเป็น เกียร์ออโต้นะครับเกียร์จะอยู่ที่ตัว P นะครับซึ่งก็ยังไม่แน่ใจว่า รถเสียหลักอย่างไรบ้างนะครับก็คงจะต้องมีการตรวจสอบจากฝ่ายพิสูจน์หลักฐานอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ครับขณะนี้รองอ๊อด สารคามอยู่กับคุณอเนกพันธ์นะครับซึ่งเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของบริษัทเชฟโรเลตประเทศไทยนะครับที่บริษัทตั้งอยู่ที่ ชั้น 21 นะครับของตึกรัศาทาวเวอร์ เหตุการณ์มันเกิดยังไงขึ้นครับ
คือตอนนี้นะครับสิ่งเราเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่ครั้งนี้นะครับแล้วก็ ความเร่งด่วนของเราในตอนนี้เนี่ยก็คือเรากำลัง ดูแล ผู้สูญเสียนะครับรวมทั้งครอบครัวของเขานี่คือสิ่งเร่งด่วนที่บริษัทกำลังดำเนินการอยู่นะครับสำหรับรายละเอียดอุบัติเหตุเนี่ยเรายัง
ผู้เสียชีวิต ครับ ครับ
ไม่สามารถให้ข้อมูลรายละเอียดได้ตอนนี้ครับ
ส่วนข้อมูลของผู้ตายเนี่ยคือทราบว่าเป็นถึงผู้จัดการของบริษัทเชฟโรเลตด้วย
เท่าที่ทราบเบื้องต้นคือใช่นะครับ
ครับ
ครับผมแต่ว่าตอนนี้บริษัท ก็คือ มีความเสียใจต่อเหตุการณ์นี้เป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
รวมทั้งผู้บริหารด้วยนะครับเรากำลังหาทางเยียวยาอยู่นะครับ
ครับอุบัติเหตุครั้งนี้ก็เป็นเหตุทำให้ มีผู้เสียชีวิตนะครับซึ่งก็สูญเสียทรัพย์สินแล้วก็เสียชีวิตนะครับผมซึ่งรถก็ได้เกิดอุบัติเหตุร่วงลงมาจากชั้น 5 ของอาคารดังกล่าวนะครับ รองอ๊อดเองก็ เห็นมา มากต่อมากแล้วนะครับรถร่วงมาจากอาคารสูงนะครับซึ่งก็ เกิดจากสาเหตุที่หนึ่งก็อาจจะเป็นรถเกิดอาการ ขัดข้องหรืออาจจะเกิดจากการ ประมาทหรืออาจจะเกิดจากสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ควรให้อยู่ใน ความไม่ประมาทนะครับผมสิ่งและอีก ครับอุบัติเหตุรายนี้นะครับก็ยังผลทำให้มีผู้เสียชีวิตครับหลังจากที่รถล่วงมาจากชั้น 5 ตกมาที่พื้นแล้วก็อยู่ในสภาพดังกล่าวนะครับผมรองอ๊อดเองก็ได้แต่หวังว่าอุบัติเหตุแบบนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นนะครับผมตามตึกต่างๆหรือตามห้างตามร้านต่างๆนะครับวันนี้เวลาหมดเวลาแล้วนะครับขอบคุณคุณชาคิดสิทธิ์น้อยถ่ายภาพรองอ๊อดสารคามต้องลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ